วัดศรีสงคราม บ้านดอนติ้ว ตำบลหนองบัวสิม อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร ขอกราบอาราธนา นิมนต์พระคุณเจ้า ครูบาอาจารย์ เข้าอยู่ปริวาสกรรม และขอเจริญพร เชิญชวน อุบาสกอุบาสิกา ผู้มีใจใฝ่บุญกุศล ร่วมบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม นุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดระหว่างวันที่ 24 เมษายน ถึง 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 กำหนดการ 24 เมษายน ลงทะเบียนและขอปริวาส 27 เมษายน ขอมานัต 3 พฤษภาคม ออกอัพภาน การเดินทางสะดวก สังฆกรรมดี สถานที่สัปปายะ ธรรมะหลากหลาย ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ ในงานร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ในเวลา 9 นาฬิกาของทุกวัน และขอเชิญท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหารข้าวต้ม น้ำดื่ม น้ำปานะ กัณฑ์เทศน์บูชาธรรม เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่าน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ พระอาจารย์กิตติศัพท์จักกวโร 093 432 9491 และ 063 605 1462 ร่วมสั่งสมบุญทานบารมี ร่วมงานปริวาสกรรม บวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม ณ วัดศรีสงครามในครั้งนี้ได้บุญบารมี มหากุศลใหญ่
ธัมโม หเว รักขติ ธัมมจาริง อะธัมโม จะวินาโส